สวัสดีครับทุกท่านครับ ทุกท่านคงจะมีคำถามเหมือนผมนะว่าเรื่องของความยั่งยืนโดยเฉพาะแนวคิดใหม่ๆ เช่น การนำกรอบ ESG หรือ Circular Economy หรืออะไรก็ตามที่เราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยมาจับกับงานของพวกเราในอุดมศึกษายังจำเป็นอยู่หรือเปล่าใช่ไหมครับ ผมเองก็สงสัยเรื่องนี้อยู่พอสมควร แล้วก็ในช่วงที่ทำงาน อยู่ที่ CMMU เนี่ยนะฮะก็ได้ explore แนวคิดพวกนี้ร่วมกับอาจารย์หลายๆท่านที่คณะต่างๆ ร่วมกับ นักศึกษาแล้วก็เพื่อนๆที่ทำงานอย่างพวกท่านด้วยนะฮะคำถามที่ผมจะถามเสมอก็คือว่า เราทำอย่างไรดีที่จะทำให้ ESG หรือว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ตามเรื่องของสังคมที่เราทำงานอยู่ก็ตามรวมไปถึงเรื่องของการเป็นองค์กรที่ดีเนี่ยมันบูรณาการเข้าหากันได้ใช่ไหมฮะ ใน 3 นาทีเนี่ยนะครับผมจะเล่าให้ฟังว่า มันมีประเด็นคำถามนี้เป็นคำถามที่สถาบันการศึกษาทั่วโลกถามกันเยอะมากนะฮะเช่นเมื่อตอนต้นปีเนี่ยมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีงานประชุมนะครับเป็น symposium ที่พูดถึงความท้าทายของสถาบันอุดมศึกษาที่อเมริกานะครับแล้วก็มี dean จากมหาวิทยาลัยต่างๆในอเมริกาโดยเฉพาะยิ่ง dean จาก Faculty of Business นะครับไปคุยประเด็นนี้กันนะฮะเขาก็พูดถึงความสำคัญว่าความเปลี่ยนแปลงหรือความท้าทายในโลกเราทุกวันนี้มันทำให้ทุกองค์กรรวมถึงอุดมศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ยไม่สามารถที่จะไม่ทำนะและ ESG เป็นสิ่งที่จับต้องได้ เป็น mindset เป็นกระบวนการเป็นวิธีการที่เราต้องทำนะครับผมเองช่วงก่อนที่ จะเป็นปลายปีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ไปทำงานกับตลาดหลักทรัพย์และพบเลยว่า ESG หรือ Mindset ESG เป็นสิ่งที่องค์กรในภาคเอกชนล้วนแล้วแต่ต้องการทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้องค์กรเนี่ยมีความเข้มแข็งและมีการสร้างเรื่องของข้อได้เปรียบในการแข่งขัน และการเงินขององค์กรด้วยนะครับเรามาดูตัว E ก่อนเนอะ E คือสิ่งแวดล้อมต้องทำอย่างไรบ้าง มันมีหลายมิติมากเลยฮะ แนวคิดนะพูดง่ายๆก็คือการประกอบการของพระมหาวิทยาลัยเนี่ยจะต้องไม่ไปส่งผลกระทบในเชิงลบต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะซึ่งแน่นอนว่ามันยากนะคุณใช่ไหมอย่างเช่น อะไรก็ตามที่มันมีผ่านกระบวนการการผลิตหรือการเปลี่ยนแปลงทำนองนี้มันก็จะต้องก่อนที่จะเป็น final product ออกมานะเช่น เราจะทำหนังสือออกมาให้นักศึกษาอ่านใช่ไหมมันก็มีการตัด ไม้ทำลายป่ามาทำกระดาษเอ่ยหมึกที่เขียนเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะตัวอย่างเนี่ยคือ เราก็ต้องคิด ขั้นตอนนะว่าสิ่งที่จะออกมาเป็นตัว part ของการผลิตของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง การเรียนการสอนตำราอะไรต่อมีอะไรพวกนี้นะครับ หรืองานที่เราทำในช่วงของการเป็น Operation พวกนี้มีอะไรบ้างที่เราทำแล้วมันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และถ้าทำแล้วมันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เราควรจะทำอย่างไรดีนะครับ ผมเองขอชื่นชม อย่างเช่น CMMU ของเราเนี่ยที่พูดถึงการทำให้คอร์สเนี่ยกลายเป็น paperless course ในปีที่ผ่านมานะครับ ในอเมริกาเองก็พูดถึงประเด็นนี้กันบอกว่านอกจากเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่เอาเรื่องของ environment เข้าไปใส่ในทุกสาขาแล้วเนี่ยการทำงานเองใน back office ของมหาวิทยาลัยที่อเมริกาก็จำเป็นด้วย เพราะเขาต้องทำรายงานความยั่งยืนนะครับ ซึ่งพูดถึงเรื่องของความสามารถในการ recycle ความสามารถในการประหยัดพลังงาน ความสามารถในการมองหาพลังงานทดแทน และที่สำคัญก็คือความสามารถในการไม่ใช้พลังงาน ไม่เหลือขยะจากกระบวนการต่างๆ เป็นต้นนะครับ นั่นคือต้องทำทั้งในภาพของออฟฟิศเนอะและภาพของการเรียนการสอนการวิจัยอะไรทำนองนี้ด้วยนะฮะประเด็นที่ 2 ที่พูดถึงของเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะฮะในอเมริกาเองก็พูดถึงความสามารถที่เราเนี่ยจะไป engage กับสถาบันต่างๆ ที่เก่งทางด้านสิ่งแวดล้อม เช่น อย่างมหิดลอย่างพวกเรา CMMU บอกไปทำงานร่วมกันกับคณะสิ่งแวดล้อม ไปทำงานร่วมกับกระทรวงทรัพยากร เป็นต้นหรือกระทรวงธรรม <laughs> สิ่งแวดล้อมเลยนะฮะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันได้ไม่ว่าฝั่งของอาจารย์เราเนี่ยมี โชคดีเนาะที่ได้ไปทำงานร่วมกับภาคอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะและแต่ละอุตสาหกรรมที่เราทำด้วยแต่ละองค์กรเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันมีหลายวิธีการที่เราจะคุยกันในปีนี้นะฮะผมตั้งเป้าไว้ว่าเราจะมีเวิร์กช็อปด้วยกันในกลุ่มของ staff ของพวกเราเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะดูในเรื่องของพลังงาน เรื่องของคาร์บอน และก็เรื่องของการเป็นองค์กรที่มีไลฟ์สไตล์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับนี่คือประเด็นแรกนะครับ เดี๋ยวเทปหน้าเรามาดูกันในแง่ของประเด็นทางสังคม และประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นองค์กรแห่งความยั่งยืนที่โปร่งใสด้วยนะครับ